มีงานไหมวันนี้โรบินสันโอ้นี่ไงงาน โอ้2 วันแล้ว2 วันแล้ว เอ้ยอะไรแต๊ดอะไรเนี่ย อ้าวโดนพี่หนวดเรียกแล้ว สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามดึกอะ 5 ทุ่ม 20 นาที วันนี้ก็ ออกตัวช้าอีกแล้วฮะ เข้ากาดึกวันสุดท้ายแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์คนอื่นเขาก็หยุดกันนะ ก็มีผมนี่เลยต้องไปทำงานเอ๊ะทำไมวันนี้มืดจังเนี่ย เขาลืมเปิดไฟหรือไงเนี่ย เดี๋ยวว่าประหยัดไฟอะ ปกติมันต้องสว่างกันนี่ไง นี่มันดูยังไงไม่รู้ ฝั่งนี้สว่างอยู่ ค่ำคืนกะดึกวันสุดท้ายอะ ค่ำคืนนี้ก็อบอ้าวเหมือนเดิมอะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่31องศา โอ้โหร้อน ตับแตกอะร้อนจริงๆอะเดือนนี้ ร้อนจริงๆอะปีนี้ บอกเลยว่าร้อนจริงๆ ของแท้นะโอ้โหเกือบล้มเกือบล้ม กะดึกก็จะออกมาฝั่งนี้ครับเหมือนเดิม ปกติผมก็จะมาฝั่งนี้แหละแต่มีบางวันนะที่พาไปฝั่งนู้น แต่ก็ นานๆทีไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่ากันเยอะ กลับรถก่อนนะกลับรถก่อน บรรยากาศค่ำคืนวันอาทิตย์นะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะ มาดูกันสิว่าบรรยากาศค่ำคืนนี้ ระหว่างทางเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างฮะ ช่วงนี้ก็จะมีงานเยอะหน่อยฮะเมื่อวานก็มีงานอยู่นะที่โรบินสันนะ งาน โอ้โหหลายงานเลยเกิน เป็นงานสงกรานต์นะ งานสงกรานต์นะเมื่อวานมีคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ฉีดน้ำด้วยครับโอ้โหบรรยากาศตอนกลางคืนนะ โอ้โหชุ่มฉ่ำมากครับเมื่อวาน ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่างานอะไรมาเจอในเพจนะครับบอกว่ามีงานมหาสงกรานต์ งานคอนเสิร์ตนะแล้วก็ฉีดน้ำโอ้ความสุขสนุกสนานกันใหญ่เลยเมื่อวาน อู้รถเยอะครับรถเยอะวันนี้ โอ้ พ่อน้องออนิวอะ <laughs> วันนี้รถเยอะอยู่นะวันอาทิตย์เนี่ย ปกติก็ต้องหลับต้องนอนกันแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานนะ วันนี้ก็วันที่6นะ วันที่7แล้วแหละวันที่7นะวันนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้วสำหรับคนที่จะกลับบ้านนะ ใกล้จะได้หยุดยาวแล้ว ของผมก็น่าจะหยุดวันที่12แล้ว วันนี้วันที่7ทำงานอีก3วันนะ วันนี้แล้วก็อีก2วันรวมวันนี้ด้วยเป็น3แต่ก็หยุดก่อนนะ2วันมันขั้นมันหยุดนะ ก็อีก5วันนะถึงจะได้หยุดโอ้ใครมาขี่จักรยานกันค่ำกลางคืนเนี่ย ค่ำคืนกะดึกวันสุดท้ายวันอาทิตย์ บรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่ฮะค่ำคืนนี้ รถมีเยอะฮะวันนี้ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเลย ฝั่งนู้นก็กำลังคึกคักเลยนะ มีงานไหมวันนี้โรบินสันโอ้นี่ไงงาน โอ้2 วันแล้ว2 วันแล้ว โอ้โหมันมากครับมันมาก งาน2 วันแล้ว แต่เมื่อวานมีรถพี่มูลนิธินะเมื่อวาน ตอนแรกผมก็นึกว่าไฟอะไรว่าวิบวับวิบวับ อ๋อ ก็มีงานนี่เองแต่เมื่อวานคึกคักกว่านี้ฮะวันนี้คนน่าจะน้อยแล้วล่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานกันนะ เดี๋ยวนอนไม่เต็มอิ่มฮะ สำหรับคนที่เข้ากะดึกก็ได้อยู่ฮะได้อยู่ โอ้โหฝั่งนู้นก็เขียว เขียวก็อย่ารอช้า <laughs> วันนี้รถทีมงานเยอะวันนี้ แต่คันนี้ไม่น่าจะใช่รถทีมงานหรอกรถไม่คุ้นตาเลย ทะเบียนลพบุรีเนี่ยน่าจะรถต่างถิ่นนะ ผมมันจำรถเกือบ ได้เกือบทุกคันนะ เวลาเนี้ยเวลาเข้างานกะดึกเนี่ย รถทีมงานนะ รถคันไหนแปลกๆเนี่ยจะรู้เลยคันนี้ก็แปลกๆเลย ไม่ใช่รถทีมงานนะคันนี้ เอ๊ะลืมอะไรหรือเปล่านะวันนี้เนี่ย เหมือนจะลืมอะไรนะเนี่ย ลืมอะไรเนาะเนี่ยลืมโทรศัพท์เนี่ยชี้หายเลย โทรศัพท์นี่ขาดไม่ได้ฮะ ถ้าลืมโทรศัพท์นี่ต้องลาพักร้อนเลยแล้ววันนี้ไม่ไปแล้ว <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ ผมไม่รู้จะทำอะไรครับเวลาถ้าไม่มีงานอย่างเงี้ยนั่งอยู่เฉยๆมันก็ อะไรวะอย่างน้อยก็มีโทรศัพท์ว่าปัดขึ้นปัดลงก็ดู TikTok แก้เหงาอะแก้เหงา คั่นเวลาไปฮะจะได้จบไปภายในวันหนึ่ง โอ้ข้างหน้ารถทีมงานนะเนี่ยเยอะเลย 5 ทุ่ม 27 นาทีแล้วตอนนี้ เสียงไมค์เสียงลมเข้าใหม่หรือเปล่าเนาะเนี่ย เดี๋ยวโบนัสออกก็ต้องจัดหมวกกันน็อกใหม่แล้วทุกคน อันนี้รู้สึกว่ามันจะหลวมแล้ว ใช้งานนานแล้ว เล็งไว้นะเล็งไว้เดี๋ยวจะไปจัด KYT โอ้โหยี่ห้อชื่อยี่ห้อหมวกกันน็อกเนี่ยเหมือนกิจกรรมในโรงงานเลยกิจกรรม KYT <laughs> เฮ้ยแต่สวยดีนะราคาก็พอจับต้องได้ฮะไม่แพง มีตั้งแต่ 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 ราคา มีให้เลือกเยอะตามกำลังทรัพย์เราเลย ของผมก็น่าจะประมาณ สักประมาณ 7-8 พันนี่ก็ พอดีๆเนี่ย เดี๋ยวจะจัดให้แม่บ้านด้วยรอบนี้เอาแบบลายเหมือนกันนะ เวลาไป ขี่รถเที่ยวอย่างเงี้ยเวลาเขาถ่ายรูปเนี่ยจะได้ หมวกกันน็อกจะได้เหมือนกันนะ ก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอ้ยอะไรแต๊ดๆอะไรเนี่ย อ้าวโดนพี่หนวดเรียกแล้ว <laughs> ตกใจหมด แหมกำลังคุยเรื่องหมวกกันน็อกเลย เวลาก็ถ่ายรูปจะได้เห็นหมวกกันน็อกคู่กันนะแหมมันเท่นะลายเหมือนกันนะ ใกล้แล้วหน้าฝนก็ใกล้เข้ามาแล้ว เป็นฤดูแห่งการท่องเที่ยวฮะที่จริงมันก็ไม่ค่อยน่าเที่ยวหรอกหน้าฝนนะแต่ว่า บรรยากาศมันดีฮะมันสวย เสียอย่างเดียวไอ้ตอนฝนตกนี่แหละมัน สายออกทริปเนี่ยสายมอไซค์เนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากฮะ แต่ก็อย่างว่าแหละเพื่อแลกกับความสวยงามนะมันต้องทนลำบากนิดหนึ่งฮะทนเปียกไปก่อน เราจะได้เห็นอะไรที่มันสวยงามฮะ เฮ้ยทะเลหมอกเฮ้ยทับเบิกทับเบิกทับเบิก เฮ้ย คิดอยู่ที่เดียวต้องทับเบิกเท่านั้นนะที่อื่นก็มันไกลไปนะสำหรับผมผมว่าทับเบิกนี่แหละ ไปทีไรก็ไม่ผิดหวังอะ สวยตลอดเวลา ไปกางเต็นท์นอนสัมผัสลมหนาวหน่อย สัมผัสอากาศฝนตกหน่อยฮะเย็นๆสดชื่นหน่อย โอ้ขี่ไปเล่าไปอะตามสไตล์ช่อง Phat พาไปอะ เจออะไรก็เล่าเจออะไรก็ถ่ายนะ เนี่ยหมวกกันน็อกผมมันหลวมอะผมต้องจับบ่อยอะ ก็ไปดูร้านเลยนะแหมร้านที่ผมไปซื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยร้านนั้นแหละ ร้านนั้นก็มีทุกอย่างอะสำหรับรถเกี่ยวกับรถบิ๊กไบค์อะ เกี่ยวกับสกูตเตอร์อะสายออกทริปมีหมดอะหมวกกันน็อกถุงมือเสื้อ อุปกรณ์แต่งรถมีทุกอย่างอะร้านเนี้ย แต่ว่าผมก็ ไม่บอกชื่อร้านหรอก <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้ มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านเขานะ แต่ว่ามีครบทุกอย่างเลย ก็เลยเข้าร้านนี้เลยจบเลย แกก็แนะนำดีนะเจ้าของร้านหล่อด้วยฮะ เจ้าของร้านขับบิ๊กไบค์นะ อย่างว่าพวกที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ สายบิ๊กไบค์ก็ต้องขับบิ๊กไบค์เขาจะได้รู้จุดนะรู้จุดของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรเนี่ย จากคนขับบิ๊กไบค์ก็มาทำเป็นร้าน ต่อยอดธุรกิจอีกเว้ย นี่ก็เรียกว่าหัวธุรกิจนะ
Okay.
ส่วนผมก็ซื้ออย่างเดียวฮะ <laughs> ก็ต้องทำงานซื้อ <laughs> เราก็ไม่ได้เน้น สายนั้นเนาะ เราก็ทำงานนี่แหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้ รู้จักเกี่ยวกับ พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเหมือนพวกที่เขาเปิดร้านแบบนี้นะ ของเราก็ นานๆทีก็ได้ออกทริป ก็ทำงานแบบนี้ดีแล้วทำงานโรงงานนะเดินไปเดินมาสิ้นเดือนรับตังค์แล้ว <laughs> โอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ